โอเลดงก็เป็นคู่แล้วนะครับและในไม่ช้าจะ
เขิบเข้ามาเออ
และอาจจะเป็นผู้ทำมีทั้งฝีมือ ไม่ได้ตรวจร่างกายหรอกเอามาถ่ายรูปเฉยๆ นะไม่ขึ้นไม่ลงไม่ไหวแล้วน้ำหนักคงที่แล้ว ร้อยสิบ พยาบาลเปาโลเมโมเรียลแห่งนี้ก็จะไป standby ที่นั่นด้วยนะครับ เราคิดกันราคาพิเศษครับถ้าบอกว่าเป็นสื่อมวลชนนิดง่ายนิดนึงตลอดนะครับ อ๋อถ้ามีถ้ามีปัญหาเออแล้ว เฟรชมาร์ท
ขอสักนิดหน่อย
พรุ่งนี้นะครับขอเชิญเลยนะครับเวทีมวยชั่วคราว
เอาคู่ชกมาหน่อย
ศูนย์การค้าตลาดโชคชัยสี่นะครับ ครับ
โอ้โห
ผมปวดหลังแล้วพี่
ติดงั้นดิ
เอาพอยัง